สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Green Hell โยนฟืนทิ้งไว้แถวนี้ก่อน ฮะจะไปเพิ่มอีกเหรอ
เปล่าครับ
อ๋อ ไปเติมน้ำไว้ก่อน มันต้องเอาเนื้อหมูมาใส่มันค่อยแบบ ดื่มแล้วจุกดี
อะ
ไอ้เนื้อพวกนี้มันให้แบบโปรตีนน้อยไปหน่อย
ก็ไม่ก็ต้องไอ้นี่ไงพูม่า
ปุ๊อ๋อ เนี่ยโอ๊กต้องมากดกระเป๋าดูว่าโซดทีหนึ่งมันได้เท่าไหร่บ้าง
ให้มาเยอะเลยกินทีเดียวหมด
นี่นี่ไปดูกระดูกข้างบนเลยครับเดากี่อัน อยู่ชั้นสองข้างห้องนอนโอ๊กเลย
เห็นเลย เต็มเลย
เห็นแล้วเหรอ
<chuckles>
<laughs> ก็กลัวโอ๊กจะไม่มีอะไรโซด ขาดหลอดเหลืองเหรอ
ครับผม
เอาเห็ดเก็บเห็ดมาให้ต้มกินละ หม้อขวาสุดเลย เพิ่มหลอดเหลือง อ่ะเจออันหนึ่งละเอามาต้มให้ละ
ใช่เปล่าไม่ใช่ลงมานั่งวิ่งอยู่กับพื้นนะ
เฮ้ยก็จะนั่งยิ้มยิ้มหน่อยนะนิดนึง
ซุปเห็ดเนี่ยนะ
ใช่ครับซุปเห็ดเนี่ย สดเลย อร่อยเห็นไหมเพิ่มหลอดเหลืองสิบห้าน่ะ สดได้สองรอบเลยอ่ะ คราวนี้เราจะไปทางขวาล่างก่อนแล้วเราค่อยชิด โอ้โหหลับเพลินใช่ไหมเนี่ย
นอนพร้อมกันไปไว <chuckles>
<laughs> เบรกไม่ทัน ไวไปหน่อย เย้เรียบร้อยหลอดเหลืองไม่พอก็ไปซดเอาเลยฮะ โอ้พร้อมไหม ทำไมเลือดเหมือนไม่พร้อม
อ๋อเปล่าเปล่า
เห็นเลือดน้อยๆนะว่าไม่พร้อม โอเคพร้อมไปได้ ไปทางไหนดีวะ ไปทางนี้แหละขี้เกียจปีน เผื่อจะได้เหยียบงูเหยียบอะไรเล่นกันแถวนี้ <laughs> เจองูแบบเมื่อกี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเยอะไป อ้าว อะไรครับเนี่ย ทำไมมาสร้างเร็วจังอะ ดูดิ เดี๋ยวค่อยมาเก็บมันใกล้บ้านอยู่ตรงนี้ อ้าวถั่วร่วง เราต้องไปทางตอนนี้สี่สิบสาม สี่สิบห้า สี่สิบสามตรงนี้สี่สิบห้า เราข้ามน้ำได้ไหม เฮ้ย เหมือนตรงนั้นจะข้ามได้อะ
สะพานนั่นน่ะ
ใช่ ใช่ใช่ลงไปข้างล่างกัน
โดดไปโดดสูงลงไปเลยได้ปะ
ลักษณะเหมือน น้ำร้อน
<laughs>
<laughs> หาถั่วกัน ไม่มี ไปลงไปนี่แหละ เฮ้ยหวัดดี เอาไม่โดน มันมาล่อขาอีกแล้ว เอาน้ำไม่ร้อนนี่นะ ทำไมไปหลอกโอ๊กอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ ตรงนี้มีอะไรทำไมมันเป็นแปลกๆ โอ้ เป็นทางที่ค่อนข้างสวย นี่ฮะมาทางนี้เลย โอ๊กดูข้างในนี่ดิ
นะ
หน้า หน้าผามันเป็นแบบทางเดินข้างในด้วย
อืม เว้ย
อะไรครับนั่น
<laughs>
แล้วตรงนั้น เป็นเหมือนทางเข้าครับลักษณะน่าจะมีคนป่าทางนั้นนะเพราะมันเป็นทางเดินทะลุ เหมือนป่าไผ่ฮะ ตรงนั้น
เสือเสือข้างหน้าซ้าย
คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า
ใช่ปะ <laughs>
ไม่ไม่ไม่โอ๊กไม่ เออ อ๋อนี่ไงเขตน้ำร้อนเราต้องข้ามไปตรงนู้น ก่อนไปก็แวะดูถั่วกัน ตั้งแต่รู้ว่ามันกินอ้าว ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ หินลอย โอ๊กหินลอย เห็นไหม
เห็นครับผม
โอ้หินลอย อ๋อไม่ใช่กระท่อมนั่นมันก้อนหินอุ้ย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 ติดอะไรนี่ ตอนนี้เราอยู่สี่สิบสอง สี่สิบเจ็ด สี่สิบสองตรงนี้สี่สิบเจ็ด ใกล้ถึงจุดหมายเดิมแล้วครับขอแค่ลงล่างไปอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ำนี้ ทำไมแปลกๆล่ะ ลักษณะเหมือนถ้ำจันทรา หรือว่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราเข้าไปดูฮะออมไปดูฝั่งนู้นเอา แต่ตอนนี้ไม่มีถั่วตรงนี้ มันไปฝั่งนั้นไม่ได้ก็ต้องอ้อมฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็ไปไม่ไล่ฮะต้องลงล่าง นี่เป็นทางเดินดีด้วย
เออมันวางไม้คู่กันอย่างนี้
<laughs> แล้วก็ตรงนี้ฮะหัวมันหัวเผือก ไม่ใช่เต็มตัวโอ๊กเหรอตอนนี้ ผลไม้เลี้ยงหมูเนี่ย
อือฮึฮึอ๋อหมูวิ่ง
ก็ยัง ก็ยังไม่มีถั่วอยู่ดี
หลอนหมดละ
เอ๊ะตรงนี้ ตอนนี้คือสี่สิบเอ็ด สี่สิบเก้า นี่มันเป็นหน้าผาแปลกๆนะตรงนี้เฮ้ย หมู หมูพาเข้าถ้ำ นี่เองโอ้หมูพาเข้าถ้ำหมูบอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมันก็เรียกเข้าไป เนี่ย <laughs>
ดูดิมันจะไปไหนได้ดูดิ
ไปนำทางสิ อ๋อทาง
อ้าววิ่งออก <laughs>
ทำตันทำตัน เอาไม่ใช่ถั่วกิ่งไม้ แล้วตรงนี้มีใบยาสูบ
เอาอ่ะ
เช็คก่อน เอาเอาช่องว่าง พิกัดตอนนี้คือสี่สิบเอ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบเก้าเราต้องชิดซ้ายไป เอ๊ะก็มันจะชิดซ้ายยังไงวะ น่าจะสุดทางแล้วแหละ ไม่ใช่ทางตรงนี้ แสดงว่ามันต้องขึ้นทางนี้แหละแต่มันจะชิดซ้ายยังไงเนี่ย นี่ไปทางตะวันตก ไอ้อันเนี้ยหนัก เก็บได้ไหมล่ะ อ๋อ เก็บกิน
กินเลยง่าย
เดี๋ยวเขาไปดูตรงนี้ก่อนนะว่ามันไปได้ไหม เฮ้ยฮะฮะฮะ ฮะฮะ ไม่โดน ไม่โดนอีกลูกหนึ่ง หมดไปสองลูกแล้ว อ้าวโดน โดนหลัง โดนหน้าอก หลบหลังต้นไม้ นี่แน่ เรียบร้อยเข้าคอครับ ผมคอเลยทีเดียว หายไปอีกสามลูก
เยอะแยะเลยกล้วย
อ่ะ เอามา เอาร้อยเปอร์เซ็นต์มา อุ้ยยังไง โอ้ย เห็นแล้วโอ๊คเห็นไหมนะ แสดงว่า แสดงว่าเราต้องเก็บไม้โอ๊ค
อะไรครับเนี่ย
โอ๊คก็เลยบอกว่าเก็บเลย ผมไม่มีช่องแล้ว ใช่ไหม
นี่ไง
ไม่เก็บไม้ไงไปก่อไฟ
อ๋อเก็บไม้ไปก่อไฟใช่ไหม
ใช่
มีบ้าง
เก็บ ว่าได้เอาที่จุดมาปะ เอามา
มีอยู่ครับผมก็มี
มีอยู่ครับทางนี้ เต็ม ไป พร้อมไหม อ๋อ มันต้องห้ามกระโดด อ๋อ โอเคโอเค ยาฮู
ไป
โอ้โหแต่รูปนี้สวยว่ะ นี่ครับ ถ้ำจันทราอะ อะ
What ให้เดินให้โดดมาทำไม
วัด บอกอ่ากระดูกก่อนกระดูกก่อน เรียบร้อยเคลียร์ เคลียร์ ไม่มี อยู่ข้างบนแน่เลย แล้วตรงนี้ กองก้อนหินสามก้อน ก้อนหินโคตรเยอะโอ้
จะใช้ต้องใช้มันหรือเปล่า
อย่านะ อ้าว ถ้ำใหม่ แล้วทำไมปากถ้ำมันเป็นเหมือน เหมือนอีกโลกหนึ่งเลย ออกไปไม่ได้ ลักษณะเหมือนจะสุดแมป อ้าว แล้วก็เมมถ้ำใหม่อีก คืออะไรครับเนี่ย ไปเลยครับ ข้างหน้าเลยครับ ขุนขวาน ผู้ที่บ้านหมู่บ้านวางใจจะเห็นดวงอาทิตย์ มันทำไมไม่เห็นดวงจันทร์บ้างไง ถ้ำจันทราชัดๆเฮ้ยแต่ถ้ำนี้เท่อะ ข้างบนก็เป็นน้ำข้างล่างก็เป็นน้ำ ก็ไฟฮะ เดี๋ยวค่อยเปิดลิ้นชัก ตุ๊บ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  เปิด ก่อไฟ ใส่เชื้อเพลิง แล้วก็จุด กำหนดให้ผู้เล่นทุกคน
ไปว่ายน้ำเล่นมาแบบ <chuckles>
คัดฉาก มีอะไรไหมในน้ำ
อ่า ไม่มีครับ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
<coughs>
เอ๊ะแล้วมันจะวางยังไงวะ อ๋อ เป็นรูตรงขาพอดี ใช้งานอยู่ มันบอกว่าโอ๊กใช้งานอยู่
อืม แล้วทำไมต้องเป็นหน้าโอตลอดเลยทั้งที่ไม่ได้เคยทำอะไรเลยเนี่ย
<laughs> สำหรับผู้เล่นทุกคนเข้ามาอีก
<chuckles> อ้าว ไกลเลยเหรอ
<laughs> ไกลไปฮะ
โอ้โห
Past the last trial.
ผ่านบทสุดท้ายผ่าน บททดสอบสุดท้ายแล้วได้เวลาไปพบหัวหน้ากวินีมันจะทดสอบสุดท้ายแล้วโอ้โหลิ้นไปหมดแล้วตอนนี้
It's time to meet Chief Gwee.
อ่ะ เอ้ย
<laughs> ผ่านบททดสอบสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ไปหาหัวหน้ากวีนีเออ
<chuckles>
จะรีบพูดไปไหนเรา ปวดจับปวดปัดไปหมดแล้วตอนนี้
เปลืองมาดูว่ามันไปไหนได้
<laughs>
เฮ้ยมันว่ายน้ำมาได้แล้วพี่จอน
เราจะโดนคุณโอ๊คหลอกไหมฮะ คุณโอ๊คหลอกเข้าถ้ำดูดิ หลอกมาในถ้ำมีอะไรให้ดูจะพาไปทำอะไรในถ้ำว่างั้น
ไม่มีแค่นี้มีแค่นี้แหละ <chuckles>
What
แค่นี้แหละ
ดูดิฮะ คุณโอ๊คหลอกเข้ามาถ้ำปิดตาย คดีฆาตกรรมในถ้ำปิดตาย
<chuckles> อืม
เอ้ยทำไมน้ำเป็นสีอย่างเงี้ย
เอาให้น้ำพิษหรือเปล่า
มันเขียวๆอย่างเงี้ย ตะ
ต้องไป
อ๋อ ใบบัว
อ๋อ
<laughs>
นึกว่าต้องไปหาไอ้นี่ <chuckles> หาพลาสติกมาเผา
ไม่ไม่หรอกมันมันมันน่าจะเป็นของแมปสองไงโอ้ไม่ใช่ดิแมปสองมันคือเราอันแรกเลยกาลาชาเสร็จแล้วเราก็ไป
น่าจะเข้าหมู่บ้านได้แล้วมั้ง
หาผู้เฒ่าเลยไหม น่าจะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวเราไป safety บ้านก่อนนะเพราะว่าหมูจะตายหรือเปล่าอาหารมันน้อยอะเมื่อกี้เนี่ย
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้เราจะกลับยังไงก่อนโอ๊ค
แม่
มันต้องไปทางไหนเพราะว่าทางนี้มันไปไม่ได้แล้วถ้าออกก็ออกลงน้ำอย่างเดียวอะสรุปก็คือต้องโดดลงน้ำอะว่าไงครับพอไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามาจากทางไหนเรามองจากนี้เหรอ
ใช่ครับยังไงทางมันก็วนลงล่างแล้วโอ๊คเราก็โดดลงนี่เลยดีกว่า
เอาให้ดีนะขาหักนะ
โดดให้สุดแล้วจุ๋มลงว้าเหยียบหัว <laughs> เสร็จแล้วเราก็ต้องว่ายน้ำออกทางเดียว
ที่เจอไอ้เคนี้ไม่สวยเลยนะเนี่ย
อืมสวยไม่สวยเลยเจ๊โอ้แล้วไกลด้วยไปโผล่ไหนเนี่ย
เอามะพร้าวตกใส่หัวด้วย
อุ้ยอือหือจมน้ำเลยอ่ะ
พี่จอน <chuckles> พี่จอนบอกว่าวันนั้นเอาเอาไปดูคลิปพี่จอนเอามันตกใส่หัวพี่จอนหรือเปล่าที่พี่จอนเลื่อนรถอะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่รู้
ไม่น่าจะใช่ปลากัดหรอกน่าจะเป็นมะพร้าวตกใส่หัวว่ะ
เหมือนจะเป็นปลานะไอปลาอโลวาน่ามันอยู่ข้างหลังตอนที่อัดคลิปอะ
เออ
นี่เราจะว่ายไปถึงไหนกันนะ พบทางเดินแล้วก็พบจระเข้ เหมือนทางนี้ขึ้นได้โอ้
ทำไมว่ายต่อไปอีกหน่อยเลย
ขอเช็คพิกัดก่อนนะ สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบสี่ตรงนี้สี่สิบหก อ๋อ ถ้าเราว่ายต่อไปมันก็ไปออกทาง ทหารขึ้นเหนืออย่างนี้ปึ๊บ สี่สิบสี่ สี่สิบหก อ๋อ
ไหนแล้วอยู่ไหน
สี่สี่หก เราอยู่ตรงสามแยกนี้ ถ้าเกิดออกขวานู่นก็คือเกาะ อยากลองว่ายน้ำไปไหมล่ะ เนี่ยถ้าออกไปทางซ้ายเนี่ยจะไปออกหน้าถ้ำจันทราอีกฝั่งหนึ่งพอดี นี่ฮะออกทางนี้ สี่สิบสาม สี่สิบหกแล้วสี่สิบสาม สี่สิบหก ไป เอามันตัน
ไปด้วย
เออ ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้เลย ขึ้นทางนี้เลยฮะ เอทางแปลกๆแล้วก็มีฮะมีแคมป์ให้รื้อ ไม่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 เกือบตกกระดูก นี่เราโผล่มาที่ไหนเนี่ย สี่สิบ สาม สี่สิบห้า สี่สิบห้าข้างบนแล้วสี่สิบสามคือตรงนี้อ๋อหลังหลังค่ายหลังค่าย ค่ายคนป่าอยู่ข้างบน เราลัดล้อนี้ไปก็ถึงบ้านแล้วครับ ไปดูถั่วกัน ไม่เมีย นี่ฮะถึงบ้านแล้วออกนี่ถึงบ้านเลย นี่ไงถั่ว โอ๊ยนู่นก็ต้นถั่วนี่หว่า ไม่มีตกยากไปนะ ข้างหน้านี้เป็นบ้านแล้วครับ สี่สิบสองแล้วครับ
เอ้ย
ไม่มี นี่ฮะบ้านเราอยู่ข้างหน้านี้ กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพราบ ส่วนน้องหมูหิวยัง เอาไปเอาไป นอนก่อนเลย เดี๋ยวนอนพร้อมกันตื่นสายอีก แล้วนั่นอะไรนั่น อยู่ข้างบนน่ะ โมลิแล้วนี่
ใช่ครับ
อือหือ ทำเป็นใบยาสูบแล้วมาเก็บไว้เลย
ได้หมดอะ
เอาละ ถึงเวลาแล้วนะ ปลา
ได้ครับ
ปลาต้องเป็นเหยื่อแล้ว ต้องกินแล้ว
<chuckles>
เสร็จแล้วก็โยนเกล็ดลงน้ำไปเลย ลก
ไม่งั้นเราก็เอาเกล็ดข้างในนั้นออกมาก็ได้นะพี่จอน
เอามาทิ้งใช่ไหม ลก
ถ้ามันไม่ถ้าเราไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช้แน่นอนนะ
มาทิ้งก็ได้จะได้เก็บอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะเลยอ่ะ
แน่นอนฮะ มันหาง่ายอยู่เพราะว่าเราอยู่ ตรงแหล่งมันเลยอะ มีดักแด้สักตัวไหม
เยอะแยะเลย
มันเป็นเหยื่อร่อโรวาน่า ดักแด้อ้วนๆ แล้วก็จุดไฟตรงนี้ <laughs> ซุปปลาสี่หม้อ <laughs> เต็มฮะ พร้อมหรือยังครับ
นะฮะ
ไปหาผู้เฒ่า ไปเลยใช่ไหมนี่
ไปเลยครับผม
ไปเลยนะฮะ
เดี๋ยวจบผู้เฒ่าแล้วก็เดี๋ยว save ไว้แล้วจะได้ไปนอนแล้วครับ
ครับ ไปหาผู้เฒ่าแล้วก็อย่าลืมเก็บเห็ดขาวกลับบ้านด้วย ผู้เฒ่าไปทางนี้ แวะทุกต้น ไม่เจอสักต้น เอ้ย เฮ้ย เรามาถูกทางไหมเนี่ย
ทางขวาเปล่า ขวาล่าง
เฮ้ย มันต้องขึ้นเหนือสิเนาะ แล้วมาทำอะไรฝั่งนี้ เนี่ย ประตูมันอยู่นี่ มาแล้วครับ ท่าน อะไรนะ เขาเรียกผู้เฝ้าประตู ผมจะเจอหัวหน้าเผ่าครับ
ยาม
สายหัวซะงั้น ดูแล้ว คงไม่ใช่ตรงนี้ บวกค่ะ บวกค่ะ อาหัวหน้ากินี
สนุก
วางดวงอาทิตย์ลงบนโทเทม โอ้ โอ้
ครับ
มีอะไรจะบอกโอ้
ว่า
quest มันบอกว่า วางตุ๊กตาทั้งสามเผ่าลงบนโทเทม
โทเทมที่ไหนอะครับ
ก็ น่าจะเป็นสามหมู่บ้านนะ
อืม
<laughs>
ไม่ใช่ มัน แล้ววางไงอะ
ก็เอาไปวางที่หมู่บ้านมันนะน่าจะเป็นอย่างนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดูตรงนี้ก่อนตรงถ้ำจันทราก่อนว่ามันมีให้วางไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
หมายถึงว่าพอเป็นสีทองแล้วก็วางทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่น่าจะวางตรงแท่นบูชาของแต่ละเผ่าอะ
มันก็ขึ้นไปหลังบ้านเราอะใกล้สุดไปลองก่อน
ใช่ไหมเดี๋ยวลองถ้ำจันทรานี่ก่อนนะ เผื่อวางในถ้ำไงอันนี้ยังไม่รู้ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ค่อยไป ตรงเผ่าเรา แต่หรือเราจะพักแค่นี้ก่อนตัดจบตรงนี้
แต่จบตรงนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่า
เพราะว่ามันยาวนะใช่ไหม
อยากเรื่องน่าจะยาวแหละถ้าไม่งั้นคือเดี๋ยวต้องมาวันเสาร์อะ
ใช่ หรือไม่ก็อาจจะเข้าไปคนเดียวก็ได้ วิ่งวน เนื้อเรื่องก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาก็ ไม่มีโอ๊คพอดี
อะไม่มีโอก็ดีใช่สิเรามันไม่
ไม่ใช่ก็นั่น
เรามันไม่นี่นี่เราก็ดีใจ
กลัวโอ๊คลำบาก กลัวโอ๊คลำบากเฉย
เออเราก็ดีใจเออ
ๆเพราะว่า โอ๊คมันวิ่งไงมันวิ่งไกลเลยสามเมืองเลยไงกลัวโอ๊คจะลำบาก จริงๆไม่ใช่
น้องมัน ไม่ดีนี่ ไม่มีน้องก็ดี
ไม่ใช่ดีดีมีโอ๊คดีแต่ว่ากลัวจะลำบากวิ่งมันวิ่งสามเมือง โอ๊คลำบากไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นไม่ไม่ ชัดชัดแล้วโอ๊คชัดแล้ว
ใช่ไหม
ในหมู่บ้านแน่นอน ผู้ที่หมู่บ้านวางใจจะให้ดวงอาทิตย์ จะได้เห็นดวงอาทิตย์ ชัดเลย งั้นก็ตัดคลิปจบตรงนี้ก่อนเลย ครับสำหรับ อี พี นี้คงต้องขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหลังจากที่เราไปทำรางวัลตุ๊กตาทองมาสามตัวแล้วนะฮะ เสร็จแล้ว quest ครับ quest มันบอกว่า ให้วางพวกนี้ฮะลงบนโทเทม จากแต่ละหมู่บ้านลงบนโทเทม ก็แสดงว่าน่าจะต้องไปวางที่หมู่บ้านนะฮะ แต่ว่าดูแล้วอาจจะยาวเพราะว่าแต่ละเมืองนี่ใกล้ๆกันทั้งนั้นเลย แล้วปวดหัวเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ ตีสามนะครับ ไม่ใช่ในเกมนะฮะ นอกเกม <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวจะเซฟไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็จะลองวิ่งไปยัดดูว่ามันยัดได้ไหมในหมู่บ้านนั้น เอางี้ไหม จะได้รู้ไง